ทิ้งท้ายกันด้วยแอดเอลินนะคะซึ่งวันนี้จะพาไปดูเรื่องของสิทธิมนุษยชนเกี่ยวกับการแชทระหว่างการทำงานซึ่งปกติเนี่ยเราก็ชิดแชทกันอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะคุยเรื่องงานเรื่องส่วนตัวหรือแม้แต่เรื่องครอบครัวนะคะแต่ว่าล่าสุดในยุโรปนั้นเขาหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วยติดตามพร้อมกันในช่วงนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเอลินมิด้าใน แอท เอลินมาอัปเดตเรื่องราวไอทีกันค่ะ เรื่องราววันนี้นะคะ เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน เกี่ยวกับการแชทระหว่างทำงานในยุโรปกันค่ะ ข่าวนี้สืบเนื่องจากกรณีที่ศาลสิทธิมนุษยชนยุโรปต้องตัดสินคดีที่มีลูกจ้างชาวโรมาเนียรายหนึ่ง ยื่นคำร้องขอความเป็นธรรม กรณีถูกนายจ้างไล่ออกจากงาน ด้วยหลักฐานก็คือข้อความแชทที่เขาคุยกับคู่หมั้นในเวลางาน ข่าวระบุว่าลูกจ้างรายนี้ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของบริษัท ล็อกอินเข้าโปรแกรมแชท Yahoo Messenger พร้อมกัน สอง Account หรือว่า สอง บัญชี โดย Account หนึ่งสำหรับใช้ทำงานและอีก Account หนึ่งเป็นบัญชีส่วนตัว โดยฝ่ายลูกจ้างระบุว่าการที่นายจ้างเข้ามาอ่านข้อความใน Account ส่วนตัวนั้น ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ศาลสิทธิมนุษยชนยุโรปตัดสินว่าฝ่ายนายจ้างไม่ผิดค่ะ เพราะถือว่าลูกจ้างกำลังใช้งานโปรแกรมแชทเพื่อการทำงานจึงเป็นสิทธิของนายจ้างที่จะเข้ามาตรวจสอบได้ แม้แต่จะเป็นข้อความส่วนตัว หรือว่าพูดได้ว่าเคสนี้ฝ่ายลูกจ้างละเมิดกฎก่อนด้วยการใช้โปรแกรมแชทนอกเหนือจากเรื่องงาน จึงมาอ้างไม่ได้ว่าถูกนายจ้างละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวเมื่อโดนจับได้ อย่างไรก็ตามในคณะผู้พิพากษาคดีนี้มีรายหนึ่งเห็นต่าง โดยชี้ว่านายจ้างควรจะมีการแจ้งเตือนล่วงหน้าอย่างชัดเจนด้วย ว่าจะมีการตรวจสอบการใช้งานโปรแกรมต่างๆที่ว่านี้ แต่สรุปว่าณตอนนี้สำหรับในยุโรป การแชทส่วนตัวผ่านคอมพิวเตอร์ที่ทำงาน หรือแม้แต่มือถือแท็บเล็ตโดยใช้อินเทอร์เน็ตที่ทำงานนั้น นอกจากไม่มีความเป็นส่วนตัวแล้ว อาจทำให้โดนเด้งออกจากงานแบบเรียกร้องอะไรก็ลำบากอีกด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาของอลินแล้วมาติดตามกันได้ใหม่ใน แอท เอลิน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ